หลังจากที่ท่านทานสามวันผมก็ไปติดตามผล อ่าผมไป ถามว่าเป็นยังไงบ้าง แม่บ้านชิงตอบเลยว่าถามหาแต่ยาอาจารย์ อ่าผมเป็นข้าราชการบำนาญเขาก็เลยเรียกผมอาจารย์ ทีนี้หลังจากนั้นผมก็เลยให้ไปหนึ่งหนึ่งกระปุกฟรีๆ เพราะว่าผมสงสาร อ่าพอทานไปหนึ่งกระปุก ผมก็ไปติดตามผล แกลุกขึ้นนั่งได้เดินเข้าห้องน้ำได้ ทีนี้แกก็เลยสั่ง สั่งซื้อหนึ่งกระปุก หลังจากทานไป สองกระปุกเกือบหมดนะครับ <coughs> ผมเอาเอามิกนายให้ท่านทานในวันที่ยี่สิบสามมกรา ปี ปีหกหกนี่แหละครับ แล้วผมไปติดตามวันที่ยี่สิบแปดกุมภา ตอนนั้นนี่ เดินเดินเหินได้แล้ว ผมไปแกนั่งอยู่ในเปล แกบอกว่าโอ้ยถ้าอาจารย์มาช้ากว่านี้นี่ไม่ทันผมนั่นผมจะเดินออกกำลังกายแล้ว ผมก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์แก อ่า เดี๋ยวผมจะส่งคลิปลงไปในในห้องนี้ แต่แต่ตอนนี้แกเสียชีวิตแล้วนะครับที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่า อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาเนี่ยแกไปหาหมอผมไปหาวันที่ยี่สิบแปด หมอลดยาตับ ไม่ให้เลยนะครับยาตับตับดีขึ้น ไตวายเฉียบพลันไตก็ดีขึ้น หมอลดลดยาทั้งตับทั้งไตนะครับ ทีนี้ก็เหลือไว้แต่ ยาวิตามินกับบำรุงเลือด ซึ่งยาที่ท่านทานก่อนหน้านั้นนี่จะจะมีอยู่ประมาณหกอย่าง ยาขับปัสสาวะอะไรต่างๆแต่ที่เหลือไว้สองอย่างสุดท้ายนี่ คือบำรุงเลือดกับวิตามิน อ่าทีนี้แกนึกว่าแกหาย คนนี้แกชอบดื่มเหล้าแล้วก็ชอบกินลาบกินก้อยเนื้อ หลังจากที่หมอลดยาแกก็นึกว่าแกหายแกก็เลยไปกินก้อยเนื้อ เป็นเป็นอาหารทางภาคอีสานนะครับเป็นก้อยเนื้อนี่เนื้อก็คือเนื้อดิบๆเลยนะครับ ก็มาใส่เครื่องปรุงแกก็กิน หลังจากนั้นเนี่ยผมโทรถามข่าว อ่าถามข่าวกับแฟนแกเนาะ แกบอกว่าโอ้ยอาจารย์ แกไปแล้วล่ะแกไม่อยู่กับเราแล้วผมก็เลยได้ถามว่าทำไมทำไมถึงเสียเร็ว แกก็เลยได้บอกถึงสาเหตุว่าทำไมถึงเสียเร็วก็คือ แกไปกินก้อยเนื้อทีนี้เนื้อเนี่ยมันมันมันน่าจะเป็นอาหารของมะเร็งที่ดีที่สุด อ่ะทีนี้ ตับของแกเนี่ยเป็นมะเร็งเนอกแต่ก่อนแล้วก็ไตวายเฉียบพลัน ทีนี้เชื้อเชื้อมะเร็งในตับเนี่ยมันน่าจะยังไม่ ไม่สะเด็ดน้ำยังไม่ยังไม่หายขาด พอแกทานก้อยเนื้อเข้าไปทีนี้จากมะเร็งตับอย่างเดียวมันมันลามมาเป็นมะเร็งปอดด้วย ทีนี้พอมันลามมาปอดนี่ แฟนแกบอกว่าแกเหนื่อยมาก เอาไปมาก็เลยเสียชีวิตแกบอกอย่างนี้ อ่าผมก็จะจะขออนุญาตเจ้าของภาพแล้วก็เจ้าของคลิปนี่แหละ ขอเอา ลงในในในห้องนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ